กราบสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAI Channel ทุกคนเนาะเฮาก็บ่ได้ลงคลิปแต่ด้นด้นเติบเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ค่อยมีเวลาปานใดเพราะว่าหว่าง สองสาม มื้อคืนหลังเฮาไปซักวัคซีนเนาะทุกคนเนาะแล้วก็หลังจากซักแล้วก็มันก็เกิดกับอาการร่างกายของเฮามันยังบ่เพียงพอเนาะทุกคนมันอ่อนเพลียซะเฮาเฮาเฮาก็เลยเฮ็ดคลิปลงบ่ได้เนาะทุกคนเนาะเฮาก็เลยห่างไปหลายมื้อเติบก็เลยมื้อนี้เนาะอากาศมันร้อนๆแหน่อ้าว ป้าข่อยข่อยก็ว่ามันหนีแล้วนี่นะข่อยคือว่ามันลักหนีแหละข่อยหาเฮิงเติบตัวนี้นะมันบ่ทันหนีซ้ำยังตีนดาวดาวอยู่มาทุกคนคลิปนี้ข่อยสิพาทุกคนมากินตำขามเนาะตำขามอ่าใส่ผักขะแยงอ่อนแล้วก็กะปูนำแสมซวงเลยนะเบิ่งมาเด้อมาเด้อเด้อให้เบิ่งไกลๆเลยนี่อันนี้กะปูเลยอันนี้กะปูนี่ตัวนี้ก็เป็นผักขะแยงตัวนี้เฮาตำตำทีเดียวแล้วมันหยัดมันยังบ่คักนะเฮาสิคุยเลยเฮ็ดได้ไดมาเบิ่งสิพาทุกคนมายั่วๆน้ำลายแตกก่อนตอนตำยังบ่แห้งเลยถือตอนตำน่ะถือกินมันเนาะแบบส้มๆแบบเอาไปได้ก่อนตัวน้อยๆเนาะนี่มันตีอยู่นี่โอ๊กเป็นได้เบิ่งใส่กับเพิ่นเลยนี่ให้หมดนี่อุ้ยเบิ่งกินบ่อยแบบกินมันซวงไข่ซวงซวงมีแห้งเลยเบิ่งพ่อว่าซั่นอืมตำขามยั่วๆจ้าเนาะอืมอืมสุดยอดเอ้ยอืมไม่ใช่ยาวอันนี้ยังตีอยู่เนี่ยอ่าอืมขึ้นดังเลยว่ะทุกคนผักขะแยงคักลิ้ <coughs> ป้าหมดกินถึงคักเลยจังสิอืมผู้ใดผ่านคลิปนี้ถือว่าอดเลยคลิปนี้บ่น่าพลาดเลยเนาะทุกคนเนาะอืมเบิ่งอยากเด้ข่อยอยากแต่เฮิงเลยแต่นี่นะข่อยอยากแต่ตอนที่ว่าข่อยบ่ทันซักยาพู้นแล้วหลังจากข่อยมาซักยาปุ๊บข่อยว่าสิเฮ็ดคลิปนี่แหละกินตำนี่แหละแต่ว่ามันก็เฮ็ดบ่ได้เนาะร่างกายเรามันอ่อนเพลียนะทุกคนหว่าง สองสาม มื้อคือหลังน่ะข่อยซักยาประมาณสามมื้อข่อยต้องพักฟื้นได้ซักยาฉีดวัคซีนนะทุกคนอันนี้ข่อยก็ได้ฉีดวัคซีนเลยแล้วเนาะเข็มเข็มที่หนึ่งเข็มที่แรกนี่เลยเข็มที่สองยังบ่จักว่าจะสิลงมามื้อใดเนาะมาตอนไล่ยายห่างอยากแห้งที่เดียวนี่ตอนตำยังบ่แห้งน้ำลายแตกเยอะๆเบิ่งบ่หลายเบิ่ง มาดูบ่าวไนกินเบิ่งบาดนี้ อย่าพากดออกเด้อ เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวไนเด้อทุกคนเนาะ ข้อยก็ มีกำลังใจขึ้นหลายเติบแล้วเพราะว่าเฮ็ดคลิปก่อน เห็นมาหลายๆคลิปข้อยหาก็รู้สึกว่ามีคนติดตามเริ่มเพิ่มขึ้น คลิปละคนสองคนข้อยก็เอาเนาะแบบโอ้ยมีกำลังใจแฮงนี่ แบบกำลังใจมาแบบมหาศาลเลย รู้สึกว่ามีคนกดติดตามเนาะ เข้ามาก็ฝากกดติดตามด้วยทุกคนเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเนาะ อันนี้ก็คือเป็นแรงผลักดันที่เฮาให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อๆไปแบบมีกำลังใจเฮ็ดคลิปนะทุกคน มา คือสิบ่พลาดอีกแล้วบาดนี้ อ๋อแฮ่งใหญ่กว่าเก่าแฮ่งคือสิคักบัดนี้ อืมตำขามอ่อนใส่กับผักขะแยงกะปูอีก อืม บ่ได้ถมทุกคนบ่ได้ถม บ่ได้ถมเด้อเฮ็ดคือซื่อๆ บ่ได้ถมบ่ได้ถม อืมบ่ได้ถมแซ่บ คักเลย อืม กินลงไปมีแห้งท้องยาวโลดพี่น้อง อ๋อ อืมสวงนอนจ้าบาดเลย เป็นจั่งใด คือมาอยากกระดอกกระเดียดให้เบิ่ง ว่านายเฮ็ดเบิ่งบาดนี้เป็นจั่งใดหือ อ้าย คือมาอยากกระดอกกระเดียดแท้ เบิ่ง เนาะพี่น้องนะ มาเฮ็ดเป็นอีกเบิ่ง ว้าตั้งคักดีได้ ได้กินแล้วบ่ซุมเจ้าปีนี้ฮะ ตำมะขามน้อยใส่กับผักแยงอ่อนนี่เคยกินได้กินแล้วบ่ปีนี้ มีไผได้กินแหน่ หรือว่ามีไผบ่ทันได้กินคอมเมนต์บอกหน่อยเด้อ นี่ อันนี้เป็นคำที่สามเนาะสามคำคือสิอิ่มเลยรู้สึกแล้วเดี๋ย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 วนี้น่ะนะเออ <coughs> คำสุดท้ายเอาเอาบอกกันเลยนี่ตีนนาวๆนาวๆอยู่ จังคักแห้งเลย สดๆเลยเนาะ ผักขะแยงก็มาสดๆเลยยังเขียวๆนี่แต่ว่ามันเหี่ยวแล้วเฮ้ย กระปูไต เอามาสดๆเลยแต่ว่ามันก็เหี่ยวมันร้อนมันร้อนแห้งอากาศมันเฮาน่ะ อืม ไปไปดูห่างดิเบิ้ง มาอืม อืม อืม มันมีตองใช้สีคักเนาะทุกคน อืมคักเลย ยกโป้ให้เลยตัวเนี้ย ยกโป้ให้วิลกูดวิลกูดเลย สวงนอนกลับบาทเลย ตำเองกินเองก่อน เอาอีกแล้ว มันเป็นได้ไงเฮ้ยก็ตัวนี้เบิ่ง ดีเบิ่ง หืม เบิ่ง อ้า <laughs> คันบ่แม่นกับปูเนียนก็กินแล้วนะมันเป็นกับปูเนียนนี่นะ มันอ่อน มันเป็นกับกระปูเนียนกระปูได้แล้วนะกระปูเข่าบ่หรือว่ากระปูนุ่มนี่แหละก็จะเอิ้นนะ มันกินบ่ได้ คันเรากินมันแบบน้ำขาวๆเนี่ย มันบ่แซ่บมันแบบกระปูบ่แข็งนะทุกคน คือแบบนี้คักอยู่แต่ว่าตัวนี้มันก็หากับหากับเศร้าเนาะเบิ่ง ยังมียังมีคราบน้ำนุ่มขาวๆอยู่เนี่ยแต่ว่ามันก็แข็งแล้วมันมันก็กินได้แล้ว ว่าง่ายกับกระปูหักลอกคามแล้วนะ กินกระปูดิบแบบเนี้ยแบบแม่ทองทำหาแล้วโอ้ยมาแล้วสิวะ เฮ้ย มาพี่น้อง คำสุดท้ายเนาะบัดนี้เนาะ บ่ได้เฮ็ดคลิปลงเฮิงกะคิดฮอดคิดฮอดพี่น้องคิดฮอดคิดฮอด เอฟ ซี เนาะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวไนเด้อเด้อ เพื่อบ่ เพื่อบ่พลาดอีกคลิปหน้าเนาะ ทำอิดนะมื้อนี้ว่าสิไปอ่าเฮ็ดคลิปร่วมกับอ่าทีมงาน อิหยัง เอ เค พี เอช เอช บอกประมาณนี้แหละ เอช เอช เนี่ยประมาณนี้แหละ แต่ ช่องเราก็ มีผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นตลอดเนาะทุกคนเนาะ เฮาก็มีผู้หนึงส่วนร่วมในหันแต่เฮาก็ บอกน้องแล้วว่าเฮาบ่ได้ไปเฮ็ดเด้อว่ายังแบบยังพักพื้นบ่ได้เนาะ เดี๋ยวนี้ก็ยังมีแต่พวกน้องๆเราเฮ็ดคลิปถ่ายอยู่ทีมงานเฮาแหละ จังได๋ก็ฝากเข้าไป กด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อทุกคนเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮาเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาไปเบิ่งหาทีมทีมงานเฮาว่าเขาจะเฮ็ดแบบใด แต่แต่ก็ขอเวลาพักฟื้นก่อน ทางก็ฉีดวัคซีนมาเนาะเฮาก็ขอพักผ่อนกักตัวอยู่เรือนก่อน มาวันนี้สิขอเป็นคำสุดท้ายเด้อทุกคนเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแหน่ เฮ้ย คำสุดท้ายเด้อ น้ำลายแตกมันข่อยหลายคนแล้วข่อยเบิ่งจัน หลายเทื่อแล้ว มาเด้อมาเด้อจะได้สิว่าบ่เอิ้นอีกได้เอิ้นอีกเทื่อที่สองน่ะอืมอ่าอ่าอืมไตดูเถอะตัวนี้ได้อืมสิได้ผักกะแยงทุกคนเอาไปเลยอ่าเบื้องกินสมอยากมันไปไหนฮะอืมเบื้องนี่เบื้องเบื้องคักๆนี่อืมอืมอ่าบ่ไหวแล้วพี่น้องสบายดีพี่น้องบ๊ายบายพอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้วันนี้ทุกคนเด้อไปแล้วบ๊ายบาย